สัญญาณการนอกใจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่พอดแคสต์เคล็ดลับพิชิตใจ วันนี้เป็น episode พิเศษครับ ที่เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ละเอียดอ่อน และเป็นความกังวลของใครหลายคน นั่นคือ สัญญาณการนอกใจครับ ผมเข้าใจดีว่านี่เป็นหัวข้อที่อาจทำให้รู้สึกไม่สบายใจ แต่การที่เราได้เรียนรู้และทำความเข้าใจสัญญาณเหล่านี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อจับผิดครับ แต่เพื่อที่เราจะได้รับรู้ทำความเข้าใจ และหาทางรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ได้ อย่างมีสติและรอบคอบครับ ในความสัมพันธ์ ความเชื่อใจคือรากฐานสำคัญครับ แต่บางครั้งก็มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจทำให้รากฐานนั้นสั่นคลอนได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การใช้เวลาที่ผิดปกติ หรือความลับที่เริ่มก่อตัวขึ้น การที่เราสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ ไม่ได้หมายความว่าการนอกใจเกิดขึ้นแล้ว100%เสมอไปนะครับ แต่มันคือธงแดงที่บอกให้เราต้องหยุดคิด ทบทวน และพิจารณาถึงสถานะของความสัมพันธ์ อย่างจริงจัง เอาละครับ มาดูกันว่าสัญญาณที่อาจบ่งบอกถึงการนอกใจมีอะไรบ้าง และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะรับมือกับความรู้สึกและสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างไร สัญญาณที่ 1 คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ผิดปกติครับ สิ่งแรกที่คุณอาจสังเกตเห็นคือ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนรัก ที่ดูแปลกแปลไปจากเดิมอย่างชัดเจนเช่น การเปลี่ยนกิจวัตรประจำวัน กลับบ้านดึกขึ้นบ่อยๆ โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน หรือมีกิจกรรมนอกบ้านเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ใส่ใจรูปลักษณ์มากขึ้น เริ่มดูแลตัวเองเป็นพิเศษ แต่งตัวดีขึ้น ออกกำลังกาย หรือเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว ทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความลับเกี่ยวกับโทรศัพท์ หรือโซเชียลมีเดีย หวงโทรศัพท์มือถือมากขึ้น ไม่ยอมให้แตะต้อง เปลี่ยนรหัสผ่าน เล่นโทรศัพท์ในที่ลับ หรือซ่อนการแจ้งเตือน อารมณ์แปรปรวนมากขึ้น เมื่อถูกถามเรื่องส่วนตัว หรือบางครั้งก็ดูมีความสุขผิดปกติ โดยไม่มีสาเหตุ สิ่งสำคัญคือ สัญญาณเหล่านี้อาจเกิดจากความเครียดเรื่องงาน หรือปัญหาอื่น ๆ ได้เช่นกัน ดังนั้น อย่าเพิ่งด่วนสรุป แต่ให้เก็บข้อมูลและสังเกตอย่างใจเย็นครับ สัญญาณที่ 2 การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการสื่อสารและความใกล้ชิด การสื่อสารและความใกล้ชิดคือหัวใจของความสัมพันธ์ที่แข็งแรงครับ หากสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนไป อาจเป็นสัญญาณที่ต้องให้ความสนใจ การสื่อสารลดลง พูดคุยกันน้อยลง ไม่ค่อยเล่าเรื่องราวในแต่ละวัน หรือตอบคำถามแบบห่างเหิน หลีกเลี่ยงการสัมผัส หรือความใกล้ชิดทางกาย ไม่ค่อยกอด ไม่ค่อยจูบ หรือหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่มีเหตุผลทางการแพทย์ การวิพากษ์วิจารณ์เพิ่มขึ้น คนรักเริ่มตำหนิคุณมากขึ้นในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือเปรียบเทียบคุณกับคนอื่น ความสนใจในตัวคุณลดลง ไม่ค่อยถามไถ่เรื่องราวของคุณ ไม่สนใจกิจกรรมที่คุณชอบ หรือดูเหมือนมีใจลอยเมื่ออยู่ด้วยกัน สิ่งสำคัญคือ สัญญาณเหล่านี้อาจเกิดจากความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ หรือปัญหาอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการนอกใจโดยตรง การสื่อสารอย่างเปิดอกจึงเป็นสิ่งจำเป็นครับ สัญญาณที่ 3 ข้ออ้างที่ไม่สมเหตุสมผล หรือเรื่องราวที่ไม่ประติดประต่อกัน เมื่อคนรักเริ่มมีพฤติกรรมที่ต้องปกปิด มักจะมาพร้อมกับข้ออ้างหรือเรื่องราวที่ไม่สมเหตุสมผลครับ ข้ออ้างในการหายไป มีเหตุผลแปลกๆในการออกไปข้างนอก หรือกลับบ้านดึก เช่น ต้องทำงานดึก ไปกับเพื่อน แต่รายละเอียดไม่ชัดเจนหรือฟังดูไม่น่าเชื่อถือ ข้อมูลที่ไม่ตรงกัน สิ่งที่เขาเล่าในแต่ละครั้งไม่ประติดประต่อกัน หรือขัดแย้งกับสิ่งที่เคยบอกไว้ การป้องกันตัวมากเกินไป เมื่อถูกถามคำถามง่ายๆ กลับแสดงท่าทีโกรธ หรือป้องกันตัวเองอย่างรุนแรง ของใช้ส่วนตัวที่ผิดปกติ เช่น เสื้อผ้าใหม่ น้ำหอมกลิ่นแปลกๆ หรือใบเสร็จที่ไม่สามารถอธิบายได้ สิ่งสำคัญคือ สัญญาณเหล่านี้เป็นเพียงข้อสังเกตเบื้องต้น ไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้าย การเผชิญหน้าและพูดคุยกันอย่างใจเย็น คือทางออกที่ดีที่สุดครับ แล้วจะรับมือกับความรู้สึกและสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างไร เมื่อคุณสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ และความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือ การจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง และการสื่อสารอย่างมีสติครับ 1. อย่าเพิ่งด่วนสรุป หรือกล่าวหา สัญญาณเหล่านี้เป็นเพียงข้อสังเกต ไม่ใช่หลักฐาน 100%การกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน อาจทำลายความสัมพันธ์ได้ 2. รวบรวมข้อมูลอย่างใจเย็น สังเกตพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว 3. สื่อสารอย่างเปิดอกและใจเย็น เลือกเวลาและสถานที่ที่เหมาะสมในการพูดคุยกับคนรัก ใช้ภาษาฉัน หรือผม ในการบอกความรู้สึกเช่น ช่วงนี้ฉันหรือผมรู้สึกว่าเราห่างกันนะ มีอะไรอยากคุยไหม หรือ ฉันหรือผมสังเกตว่าคุณ พฤติกรรมที่เปลี่ยนไป มีอะไรที่ฉันหรือผมควรรู้ไหม 4. เตรียมพร้อมสำหรับทุกผลลัพธ์ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เขาอาจจะเครียดเรื่องอื่นจริง ๆ หรืออาจจะมีการนอกใจเกิดขึ้นก็ได้ คุณต้องเตรียมใจที่จะรับฟังความจริง และตัดสินใจว่าจะก้าวต่อไปอย่างไร 5. ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากความเครียดหรือความกังวลมีมากเกินไป หรือไม่สามารถพูดคุยกันได้ ลองปรึกษานักจิตวิทยา หรือนักบำบัดความสัมพันธ์ เพื่อขอคำแนะนำในการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ครับ จำไว้นะครับ การเรียนรู้สัญญาณเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างความระแวง แต่เพื่อเป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ของคุณให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเพื่อที่คุณจะได้มีสติในการรับมือกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นครับ ความเชื่อใจเป็นสิ่งที่สร้างยากแต่ทำลายง่าย การสื่อสารที่เปิดอกและจริงใจ คือสิ่งสำคัญที่สุดในการรักษาความสัมพันธ์ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร คุณมีประสบการณ์หรือข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ มาแชร์ประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์ หรือส่งข้อความมาหาเราได้เลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปลับดีๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเรานะครับ สำหรับวันนี้ เคล็ดลับพิชิตใจ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ